ก็เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ปรับสมดุลนะครับเรียกว่า buff nerf nerf buff นะครับทุกสัปดาห์ทุกวันทุกชั่วโมงนะครับเรียกได้ว่าไม่มีความแน่นอนอันนี้ผมไม่ได้ว่าเกมนะครับแต่มันไม่มีความเป็นมาตรฐานหรือว่าในการคิดตรงนี้มันไม่ได้มีเป็นการวางแผนไว้ก่อนคืออยากจะ buff ก็ buff อยากจะ nerf ก็ nerf อยากจะทำอะไรก็ได้อ่ะแน่นอนครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันมีการ buff การ nerf อะไรกันบ้างและสิ่งที่น้องๆเห็นกันอยู่ตรงหน้าจอนี้ก็คือโค้ดนั่นเองครับก็จะมีโค้ดมินาโตะที่หลายๆคนใส่ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นโค้ด reroll นะครับตามนั้นก็สามารถนำไปใส่ในเซิร์ฟ V ได้นะครับซึ่งถ้าใส่ไม่ได้ก็รีเซิร์ฟ V นะครับให้เป็นเซิร์ฟใหม่ตลอดนะครับวิธีการก็คือเข้าไปในเซิร์ฟแล้วก็ให้ตัวเองอยู่ในเซิร์ฟแล้วก็กด shutdown แค่นั้นเองครับไม่ยากอะไรเลยนะครับมาเอาเป็นว่ามาดูกันเลยครับว่าเกมมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ Simple Farm Shop บริการรับเติม Robux rate ดีเติมไวราคาสบายกระเป๋าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีบริการ gift game pass ทุก map ที่น้องๆเล่นและมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆยังมีขายไก่ตันจาก map Blox Fruits และไก่เพชรจาก map ต่างๆมากมายมีสินค้ามากมายและมีการเติมสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับหากน้องๆสนใจอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook เพื่อรับข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆจากทางเพจโดยรายละเอียดร้านค้า Simple Farm Shop อยู่ที่ใต้คลิปอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับก็โค้ดจาก Bam Spot นะครับก็ได้ให้โค้ดใหม่ไปแล้วแล้วก็มีการอัปเดตล็อกเข้ามานะครับซึ่งถ้าพูดกันตรงๆนะการปรับสมดุลครั้งยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยมันควรจะเป็นอัปเดตใหญ่ไม่ควรที่จะเป็นแบบอยู่ดีค่าก็จะปรับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแบบเออบางทีแบบเราพูดไปแล้วใช่ไหมในอัปในอัปเดตนี้ว่าเฮ้ย buff นี้มันดีนะมันควรหากลับกลายเป็นว่าเรากำลังใช้นะอัปเดตเนี้ยคือเมื่อวานมันเก่งอยู่เลยนะเอออ่ะสมมติผมให้เห็นเลยตรงนี้ก็ได้ครับอย่างเช่น buff All Seeing ครับ อ่านะฮะตอนแรก buff All Seeing โคตรดีเลยครับคือเป็น buff ที่เรียกได้ว่ารองจาก buff ของอวตารแล้วก็ buff ของตัว อ่าตัวอะไรนะ Overlord นะฮะเรียกได้ว่าดีแบบดีรองลงมาเลยซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ดีกากเฉยเลย นะฮะคืออะไรวะคือผมงงเลยเกมคือต้องการอะไรวะเออกลับกลายเป็นโอเคเข้าใจแหละว่า เขาอาจจะ พยายามเรียกว่าไงดี rebalance ใช่ไหมเออให้มันได้ก็เออมันก็เขาอ่ะพูดง่ายๆก็คือแจกโค้ดให้แล้วอ่ะก็ไปรีซะสิ <laughs> อ่ะโอเคเรามาดูกันครับว่ามี buff nerf nerf buff อะไรบ้างนะครับอ่ะแน่นอนครับ All Seeing Rework นะครับ damage ตอนแรก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็กลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็คือไม่เพิ่ม damage ครับแล้วก็ความเร็วการโจมตีนะครับจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่แต่แต่เขาเพิ่มให้จาก range นะครับหรือว่าระยะการโจมตีเนี่ยจาก ห้าสิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า ครับซึ่งเราผมเคยพูดว่า buff เนี่ยมันเหมาะกับตัวละครสาย support อย่างโกโจอย่างตัวละครที่ต้องแบบตี full เอ โอ อี หรืออะไรอย่างงี้ที่ต้องใช้ระยะในการทำอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมซึ่งมันดีมากๆซึ่งใช่ครับมันก็ยังคงเป็นเหมาะกับ support ซึ่งตอนแรกอะผมมองแล้วว่าเขาจะต้องปรับมาถึงจุดจุดนี้แน่ๆว่าจะไม่มี damage จะไม่มีอะไรเพราะให้ไปแทงสาย support เลยล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ crit chance นะครับเพิ่มจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบ เพิ่มอีกแล้วคราวที่แล้วก็ สามสิบ เหลือ ยี่สิบ แล้วก็เหลือ สิบห้า ตอนนี้เป็น สามสิบ อีกแล้วนะครับแล้วก็ crit ไม่ต้องจริงๆ ตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดก็ได้ป่าวะ ใช่ปะ crit damage จริงๆ ตรงนี้ก็ไม่ไม่ต้องพูดก็ได้ป่าวะว่าเออกูไม่ได้เพิ่มนะ แต่กูใส่เข้ามาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าอันเก่ามันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอมกันเหรออันนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่ไงเหรอ <laughs> ไม่รู้เลยนะอ่ะเขาบอกว่าเหตุผลนะครับที่เขาได้ทำการเปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับ คือ trait อันเนี้ยมันจะมันคิดว่าเรียกว่าไง มันเหมาะกับตัวละครที่วางได้หลายตัวนะครับ แล้วก็ทำได้หลายฮิตอะไรเงี้ยแล้วก็เรียกว่าตัวละครตัวเนี้ยมันเหมือนกับ คือพูดว่าไงดีอะคือเขาทับคือเอาง่ายๆคือที่ผมมองอะตอนแรกที่ผมบอกว่า All Seeing มันดีกว่าชิงามิถูกปะใช่ครับมันดีกว่าจริงแต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาพยายามปรับให้ buff อันเนี้ยมันกากกว่าชิงามิใช่ครับ ซึ่งมันก็จริง แต่คือคุณควรจะ buff ชิงามิขึ้น เข้าใจปะ <clears throat> ผมไม่รู้นะสำหรับผมอะไอ้ buff พวกนี้มันก็เหมือนกับ buff หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั่วๆไปอะไรเงี้ยก็แค่มีระยะก็เหมาะกับตัวละคร support ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวก็มีการเปลี่ยนอีกนะครับสำหรับผมผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนอีกแน่นอน เพราะว่าดูแล้วเกมมันไม่มีทีท่าว่าจะมีความเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับจะเป็นจุดเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นอะไรของตัวเองอะเนาะก็ไม่รู้ว่ะผมก็ใช้คำพูดไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่าตั้งแต่อัปเดตแรกจนถึงอัปเดตเนี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่าเกมนี้มันมีจุดยืนของตัวเองเลยนะครับอืมตามนั้นแล้วกันอ่ะต่อมาครับชิงิงามิฮะอีกแล้วฮะ rework ฮะ damage ตอนนั้นจาก สามสิบ มั้ง แล้วก็ขึ้นเป็น สี่สิบ นะฮะ แล้วก็กลายเป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ลดลงมา สี่สิบ อีกแล้ว จะเอายังไงกันแน่นะฮะ ระยะลดลงมาเฉย เอานี่ nerf เฉยเลยนะฮะ เรียกว่า nerf นะ ระยะจาก ยี่สิบ กลายเป็น สิบ นะเฮียกากกว่าเดิมอีกเนี่ย เออความเร็วการโจมตีจาก สิบห้า นะครับ เหลือ สิบ และ crit damage จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือศูนย์เนี่ยเหรอ เฮ้ย นี่มัน nerf ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะนะครับเหตุผลก็คืออะไรอ่ะ เหมาะกับตัวละครที่วางได้ สี่ ตัว คือพยายามจะทำให้เหมือน เอ เอ เนาะที่เหมือนกับคล้ายๆเป็น buff ดี วาย อะไรเงี้ยเนาะเออนะซึ่ง Overlord เนี่ยมันจะเหมาะกับตัวละครที่เหมาะวาง สาม ตัวตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ตัวก็เหมือนเหมือน เอ เอ เลย ผมว่าเนี่ยพยายามปรับสมดุลให้เหมือน buff เอ เอ เว้ยซึ่งตอนแรกเขาไม่ได้คิดไงเออเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ buff ที่วางได้ สี่ ไอตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัวเนี่ยเหมาะกับ buff ชิงามิเนาะแต่ตัวละครที่วางได้ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัวเนี่ยจะบอกเอ่อจะเหมาะกับพวก Overlord มากกว่าอะไรแบบนี้นั่นเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยซึ่ง stat ชิงามิเนี่ยมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันดีกว่าการที่ตัวละครวางได้ตัวเดียวใช่ครับ มันก็เหมือนที่เราพยายามพูดในตอน เอ เอ ว่าแบบ buff ไหนดีกว่ากันครับพี่เราก็พยายามพูดว่าเฮ้ยไอตัวที่วางได้ สี่ ตัวเนี่ยเหมาะกับ ดี วาย ห้า ตัวเหมาะกับ ดี วาย มากกว่าที่การที่ ห้า ตัวได้ unique ไปแต่แต่ไอพวกนั้นถ้าได้ไปคุณก็วางแค่ตัวเดียวไงเหมาะกับการฟาร์ม damage ต้นมันเล่นง่ายฟาร์มอะไรได้เยอะถูกปะสำหรับผมอะสายฟาร์มสุดท้ายแล้ว Overlord หรือว่าเจ้าตัวอวตารอย่างนี้ก็ดีกว่าอยู่ดีเข้าใจความหมายปะคือคุณไม่ได้คุณไม่ได้มองว่ามันต้องเป็น end game หรือว่าคุณเล่นในโหมด Infinity อย่างเดียวไงบางทีคุณเล่นแค่ สิบห้า wave อะการที่คุณวางตัวละครตัวเดียวแล้วมันอัพตันอะดีกว่าคุณไปวางละครเอ่อตัวละคร สี่ ตัว ห้า ตัวละอัพตันอะใช่ครับ ถ้าวาง สี่ ตัว ห้า ตัว damage มันดีกว่าถูกปะแต่มันก็แค่ในโหมด Infinity ไง โหมดอื่นมันทำไม่ได้ไง โหมดที่วางได้แค่ สิบห้า wave ยี่สิบ wave มันไม่สามารถอัพทุกตัวตันได้ภายในแค่นั้นไง เข้าใจปะสำหรับผมมาแต่ละ buff มันไม่ใช่แค่แบบมองว่า buff นี้มันดีที่สุดเว้ย มันอยู่ที่ว่า buff เนี้ยเล่นกับโหมดเนี้ยได้ดีแค่ไหน มันเหมือน เอ เอ เลย ซึ่ง เอ เอ อ่ะได้ unique ไปมันดีที่สุดเว้ย แต่มันมีโหมด Infinity ที่เอาไว้ไต่บอร์ดกัน ซึ่งบางตัวก็ไม่ได้เหมาะกับเอ่อ unique หรืออะไรอย่างงี้เข้าใจปะแต่เกมเนี้ยมันก็คือในเกมตั้งแต่ตอนที่เปิดมาจนถึงตอนเนี้ยหนึ่ง buff วางได้ตัวเดียวคือเก่งสุดเลย ไม่ว่ายังไงก็เก่งสุดเพราะ damage มันคูณเยอะมาก buff buff nerf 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 buff buff อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ <clears throat> ตามนั้น ซึ่งอันเนี้ยล่าสุดนะครับต้องพูดว่า เขาทำ damage มาให้เทียบเท่า unique แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Overlord เท่า unique แล้วนะ อันนี้คือเท่า unique เลยนะ เพราะว่า unique เนี่ยมันจะประมาณเอ่อ unique เนี่ยมัน สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะผมจำไม่ได้แล้วว่าเกมมันเก่าไปแล้ว เออ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่คือ damage ดี พี เอส โดยรวมประมาณ เท่าไหร่วะ เออจำไม่ได้แล้ว แต่เป็นว่าผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ nerf อีกแล้ว <laughs> ระยะ เดี๋ยวสักพักผมว่าเดี๋ยวนี้ก็ buff ขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นระยะเหลือ สิบ อะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆ เอ เอ เนาะ ระยะ สิบ เอส พี เอ สิบ อะไรเงี้ยผมว่าเดี๋ยวไปๆมาๆก็คล้ายๆกันนะครับ ดูดิ เนี่ย crit damage ตอนแรกมี เอา crit damage ออกเฉยเลย แต่ก็คือเอาไอ้เจ้า เจ็ดสิบห้า damage ตัวนี้ไปเพิ่มเป็น damage หลักมากกว่า ซึ่งหมายความว่า skill tree ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยครับ การที่คุณได้มาตอนเนี้ย skill tree เปลี่ยนไปทางขวาสุด แต่ในอนาคตก็น่าจะมีการปรับ skill tree กันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ คือเกมมันอะไรของมันวะเนี่ยมันปรับมั่วซั่วไปหมดไม่มีจุดยืนของตัวเองเลยมึงอยากจะ nerf ก็ nerf อยากจะ buff ก็ buff ไม่มีการแจ้งก่อนเลยว่าจะ buff จะ nerf นะฮะคือแบบว่าเอออย่างนั้นก็บอกว่าอัปเดตต่อไปจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง buff เรื่อง nerf อะไรเงี้ยก็ได้นะ แต่คืนนี้ไม่แจ้งเลยนะครับ ซึ่งแบบกูอยาก buff กู buff เลยกูอยาก nerf กู nerf เลย อ่ะต่อมาครับก็ตามนั้นนะครับ วางได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอ่อ paragraph about the series something behind this rework อ่าโอเค ก็ไม่มีอะไร เอาสำหรับผมก็ คือมันก็แรงขึ้นอ่ะ คือง่ายๆว่า damage ต้นอ่ะมันแรงแรงแบบแรงต่อเนื่อง ซึ่งไงเนี้ยไอ้ damage cri อ่ะถ้ามันไม่ติด cri damage ก็จะน้อยถูกป่ะสำหรับผมอันนี้ถือว่าเป็นการ buff นะ แต่ว่า nerf เรื่องระยะลงไปนะครับทำให้ตัวละครเนี่ยตัวละครที่ระยะน้อยมันก็แบบแทบจะไม่ค่อยได้เพิ่มนะจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์นี่แทบไม่มีประโยชน์เลยนะสำหรับผมนะ มันน้อยมากนะครับอ่ะต่อมาครับ Avatar rework ครับ แน่นอนฮะ แน่นอนมันก็จะต้องมันจะได้เหมาะกับ buff ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถูกปะก็ damage จาก สองร้อย กว่าๆซึ่งตอนแรกเฮ้ยก็โอเคแล้วนะ แต่มันก็ยังดูไม่ค่อยเหมาะกับ Overlord ซึ่งผมมองว่า Overlord ก็ดีกว่า แล้วก็ตัวละครที่แบบเป็น status effect อะพวกแบบเลือดไหลไฟไหม้ไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ยมันก็ดูก็ไม่ได้เก่งกว่าเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย damage ห่างกันเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อันนี้กลับกลายเป็นว่าอวตารนี่คือตึงมากนะฮะระยะคือดีนะครับ speed คือเท่ากันแล้วอะซึ่งหมายความว่าถ้าคุณได้อย่างเช่นตัวละครแบบยามิไปหรือตัวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้ตีเป็น status effect อะครับ คุณแค่ damage หายไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้าใจปะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คุณได้โจมตีเร็วเท่ากัน แต่ระยะดีกว่าเว้ย damage หายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ระยะดีกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าแลกๆกันไปนะครับ แล้วก็ cri เนี่ยก็คือไม่มี อันนี้ cri damage ศูนย์ก็คือศูนย์ง่ายๆครับสองอันเนี้ยจะได้ไหนก็ได้ ตอนนี้นะ ก็แค่ว่า Overlord ดีกว่าใน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับระยะน้อยกว่า อันนี้ก็คือระยะเยอะกว่า แต่ว่า damage น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือตอนเนี้ยมันใกล้เคียงกันมากแบบมากที่สุดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการ buff นะ ตัวละครแบบว่า <coughs> พวกอะไรอะ พวกพวกตัวละครแบบเลือดไหลไฟไหม้อะเออนะครับประมาณนั้นเนี่ยแล้วก็มีแบบ damage over time นะครับเนี่ย สี่จุดห้า นะครับ เป็น สี่ <laughs> ลดอีกแล้ว อันนี้ลดนะลด damage over time นะครับก็คือเหตุผลที่เขาบอกว่าไอ้ buff อันเนี้ยนะครับเอฟเฟกมันจะให้กับพวกแบบอาเบโดใช่ไหมเลือดไหลนะครับให้กับการ์ดให้กับรอยเผาไหม้นะครับแล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายนะครับแต่ว่า unit ที่แบบว่าอย่างไซตามะเนี่ยมัน ไม่ค่อยดีครับเขาบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีปัญหาเออนะครับก็ได้อวตารมาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเท่าไหร่นะครับพวกโกโจอีโวไซตามะยูตะอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ได้ต่างเว้ยคือคุณได้ buff อะไรไปมันก็เล่นได้ดีหมดอยู่แล้วแค่ว่าถ้าอยากให้ดีที่สุดนะครับมันก็แค่นิดเดียวอะตอนนี้มันห่างแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไงแต่ว่าตอนนี้มันเน้นไปว่าเกมนี้ตัวจะเก่งก็คือตัวแบบสถาเออเขาเรียกอะไรตัวสถานะเนาะมีสถานะแบบว่าเผาไหม้เลือดไหลอะไรเงี้ยอืมพวกตัวละครอย่างอาเบโดอะไรเงี้ยมันถึงเป็นตัวละครที่เป็น meta มากกว่าพวกยูตะนะครับเพราะว่าในการอัพขั้นสุดท้ายมันมีเลือดไหลไงมันก็เลยโกงกว่ายิ่งถ้าคุณได้อวตารไปด้วยมันก็ยิ่งโกงนะอ่ะต่อมาครับ buff กระเป๋านะฮะกระเป๋าก็ทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะระยะลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์นะ เอช พี ก็ลดลงนิดหน่อย cri หายไปครับแต่ให้ตังค์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อืม ฮะ เดี๋ยวนะ These are finalized and will not be changed again ever เฮ้ย จริงหรือเปล่า เฮ้ยจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าอันนี้คือ final แล้วนะ คือแบบที่สุดแล้วนะ แล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เฮ้ย จริงหรือเปล่าวะ น้องๆ น้องๆว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าวะ เออ ผมลองแปล Google ดิ ไอเชี่ยผมแบบแปลส่วนใหญ่เวลาแปลเราไม่ค่อยได้ใช้ Google แปลไง ผมขออนุญาตแปล Google แป๊บหนึ่งนะซึ่งแบบ เฮ้ย มันใช่อย่างนั้นเหรอ ไหนเราดูดิ อ่า นี่นะ เดี๋ยวเราเปิด Google ให้น้องๆได้ดูนะแบบ นี่ฮะเราแปลกันแบบตรงๆ ให้น้องๆได้ดูแบบตรงๆเลยนะครับ นี่ครับ These are finalized and will not be changed again ever นะครับใช้คำว่า ever เลยนะ เออ นะฮะ ก็คือสิ่งเหล่านี้ได้รับการสรุปแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกเลยนะครับ ว้าว นะฮะ เรียกได้ว่าถ้านี้คือ final แบบสุดๆแล้วนะครับ ถ้าเรียกได้ว่า final นะเพราะเขาดูดิมันแบบมันมีการแบบว่า mark ตัวใหญ่ว่า ever ด้วยนะว่าแบบเอออีกต่อไปนะครับ แบบว่าจะไม่เปลี่ยนอีกต่อไป ซึ่งเฮ้ย หมายความว่าในนี้นะครับ ผมจะสรุปได้เลยนะ อันนี้คือรวม buff รุ้งทั้งหมดถูกปะอ่ะผมสรุปตรงนี้เลยนะ คือถ้าเขาไม่เปลี่ยนอีกเลยนะ ดีที่สุดนะครับ ย้ำนะดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะ ย้ำนะครับ ดีที่สุดเลย buff ที่ดีที่สุดคืออวตารแล้วไม่ใช่ Overlord นะ ไม่ใช่นะ แต่มันห่างกันแค่แบบนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆเขาจะเข้าใจว่านิดเดียววะนิดเดียวจริงๆมันห่างแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แรงขึ้นกว่ากัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือแบบมันนิดเดียวจริงแต่ว่าถ้าคุณได้นี้ไปก็คือไม่ต้องรีแล้วได้อวตารคือดีที่สุดเหมาะกับพวกตัวเลือดไหลพวกเผาไหม้พวกอ่าอะไรไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ยอันดีที่สุดใช่ปะดีที่สุดเอาง่ายๆถ้ายืนหนึ่งในสอง buff นี้ดีที่สุดได้อะไรมาไม่ต้องรีครับ เข้าใจปะได้เลยไหมไม่ต้องรีแต่ mark นะครับ mark แบบดอกจันตัวใหญ่เลยว่าอวตารจะดีโคตรๆกับตัวละครที่เลือดไหลไฟไหม้เป็นหลักนะครับย้ำนะว่าดีมากๆเพราะว่าพวกนั้นมันจะได้ damage over time ตรงนี้มาคือเรียกได้ว่าคูณ damage ตรงนั้นไปอีกมากโขเลยนั่นเองครับอืมตามนั้นนะครับสำหรับผมก็คือดีทั้งคู่เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวละครธรรมดาอย่างไซตามะนะครับเอ่ออะไรอะเซเบอร์นะครับพวกมาร์ชพวกยามิพวกอะไรเงี้ยได้อวตารไปไม่เสียหายครับคุณก็ได้ damage แค่ลดลงไปจากนี้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแค่นั้นจริงๆนะฮะแล้วคุณยังได้เปรียบเรื่องระยะที่คุณทำได้ไกลกว่าคนอื่นเขาด้วยนะครับแต่ว่าคุณไม่ได้ damage over time แค่นั้นสรุปก็คือสอง buff เนี่ยมันคือแบบได้เลยไม่ต้องรีแล้วได้อะไรมาไม่ต้องรีครับต่อมาครับ buff ที่เรียกได้ว่าถ้าเป็น damage นะถ้าเป็น damage นะสำหรับผมนะ สำหรับผมนะผมมองว่า <laughs> เอาจริงๆเว้ยผมแม่งเอ็นเอียงมาทางนี้มากกว่าวะ <laughs> ไม่รู้นะ ผมเอ็นเอียงมาทางนี้มากกว่าเว้ยเพราะว่าถ้าอย่างเช่นเราเล่นพวกยามิพวกอะไรอย่างงี้ถูกปะโอเค damage อันเนี้ยมันเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ปะแต่ชิงามิอ่ะมันลดลงมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมันเหลือแบบมันห่างแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะผมเลยมองว่าเฮ้ยอันนี้มันมี damage ก็จริงอ่ะแต่ว่าอันนี้มันลด damage มานิดเดียวอ่ะผมมองว่า buff เนี้ยดีกว่านะเราไม่ต้องไปเน้น damage อะไรเยอะอยู่แล้วเพราะว่าตัวเกมมัน damage มันเวอร์อยู่แล้วเว้ยเข้าใจปะไอการที่มันห่างแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะผมว่ามันแทบไม่ค่อยได้เห็นผลเท่าไหร่ถ้าตัวละครไม่ได้ตีแบบหลักล้านสิบล้านขึ้นอะไรเงี้ยเข้าใจปะเออแบบพวกตัวละครเล่นต้นเกมอ่ะผมว่า buff กระเป๋าดีกว่า buff ชิงามินะอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวตังไปเลย เข้าใจไหมถ้าคุณฆ่าได้นะครับคุณได้ตังค์นะครับเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยคือเยอะมากๆแล้วยิ่งถ้าคุณเล่นเออแบบคุณจะไม่ต้องเอาตัวตังไปเลยอ่ะยิ่งถ้าคุณได้กับตัว damage ไปแล้วด้วยคุณฆ่าได้คุณได้ตังค์คือแบบคุณแทบจะไม่ต้องเอาตังค์ไปเป็น wave แต่คือสุดท้ายแล้วตัวตังค์มันดีกว่าอยู่ดีก็ใช่ป่ะแต่ว่าการที่คุณจะเอาไปเก็บ kill อะไรอย่างเงี้ยไปมากกว่าผมว่าบางทีมันดีกว่านะส่วนตัวเพราะว่ามันได้ตรง money เข้ามาเพิ่มด้วยทำให้คุณเนี่ยมีตังค์เล่นอะไรได้ง่ายมากขึ้นแล้วเวลาคุณฟาร์มหรือว่าคุณเล่นคนเดียวหรือปล่อย แอล ดี player หรืออะไรเงี้ยการที่ตัวละครคุณมี buff กระเป๋าอ่ะมันทำให้อัปเกรดตัวละครได้เก่งแล้วก็เล่นได้ง่ายมากขึ้นโดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปวางตัวตังค์เพิ่มเติมอ่ะเข้าใจความหมายปะใครที่ฟาร์มพวกเอ่อ Tiny Task นะครับฟาร์มสคริปต์นะครับหรือว่าฟาร์มเป็น แอล ดี player นะครับคุณน่าจะเข้าใจความหมายของผมได้ดีนะครับว่าการได้เงินและอัพตัวละครคุณทั้งที่คุณแทบไม่ได้มี buff สูงๆแบบนี้เลยนะครับมันจะเก่งใช่แต่ถ้าคุณมี Overlord หรือว่าอวตารมันเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับตามนั้นแต่ถ้าคุณจะมองเรื่อง damage ไม่ได้มองเรื่องตังค์อ่ะแน่นอนชิงามิมันเป็นรองนะครับถ้าเรียงง่ายๆก็อันนี้หนึ่งชิงามิสองอันนี้เรียงที่ damage นะโอเคป่ะ Overlord อวตารหนึ่งนะครับชิงามิสองนะครับแล้ว buff กระเป๋าสามครับส่วนออซิงเป็นสี่เลยเพราะออซิงไม่ใช่สาย damage แล้วจะเป็นสาย support ล้วนๆเลยเพราะว่าเน้นไปที่ระยะถึงเจ็ดสิบห้าเลยนะครับส่วน cri ก็มันก็ทำ damage cri ได้อะเออซึ่งก็ไปเน้นทาง cri แล้วก็ไปเน้นทาง cri damage ไม่จำเป็นต้องไป damage แล้วแต่ว่าจริงๆไปเอา base damage จะดีกว่าก็คือทุกตัวเน้น skill tree ไปทางขวาเลยก็เน้นไป เพิ่มความเร็วการโจมตีทำ damage เพิ่มอัตราคริแล้วก็ไปทำ damage เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังตัวเกมก็ยังไม่ได้มีการประกาศแต่อย่างใดนะว่า จะมีการปรับหรือว่าจะเออเขาเรียกว่าไง skill tree จะแบบเขาจะพูดอย่างเงี้ยเออ not be changed again ever นะครับผมอยากเห็นคำนี้อีกอันหนึ่งในตัว skill tree นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาทำ วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า ให้มันปวดหัวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นอันสุดท้ายจริง ๆ นะ เพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่ปรับแล้ว อันนี้คือ final แล้วนะครับ ก็คือที่สุดแล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมก็ไม่มีแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ nerf buff ครั้งยิ่งใหญ่และเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะผมขอแบบวงเล็บตัวใหญ่ๆไว้ว่าหรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้สำหรับผมนะ ผมว่าไม่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอ่ะผมกล้าพูดเลยเพราะว่าเกมนี้ก็กลืนน้ำลายตัวเองไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าน้องๆคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ว่ามันหลายอย่างนะ ที่ว่าเกมนี้มันก็กลืนน้ำลายตัวเองไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปเก่าๆต่างๆนานาที่น้องๆบอกว่าผมอวยผมด่าผมอะไรเงี้ยก็ลองไปไล่ดูได้ครับว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาเขาทำจริงหรือเปล่านะครับอ่ะตามนั้นนะครับประมาณนี้ครับคลิป Anime Last Stand ในการ buff nerf nerf buff นะครับรายวันณวันนี้ครับเขาเรียกว่าเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว forever มันไม่ใช่มันไม่ใช่คำว่า forever ดิมันก็เป็นคำว่า ever เหมือนกันนั่นแหละนะครับผมก็คือ not be changed again ever ก็คือเราจะไม่เปลี่ยนอีกแล้วนั่นเองนะครับผมโอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้ามีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ Simple Farm Shop บริการรับเติม Robux rate ดีเติมไวราคาสบายกระเป๋าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์มีบริการ gift game pass ทุก map ที่น้องๆเล่น และมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ยังมีขายไก่ตันจาก map Blox Fruits และไก่เพชรจาก map ต่างๆอีกมากมาย มีสินค้ามากมายและมีการเติมสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ หากน้องๆสนใจอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook เพื่อรับข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆจากทางเพจ โดยรายละเอียดร้านค้า Simple Farm Shop อยู่ที่ใต้คลิปอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ